Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
เจอเบอร์อย่าทำหนูสิเจอ จังไรจังไรเล่นปืนกูมึงเล่นปืนกูมึง เล่นปืนกูมึง โอ้โหเฮียขาโอ้โหเหลือแต่กระดูกจังไรชิบหาย เกมอะไรวะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนี้เลยไม่เชื่อเดี๋ยวได้เห็นเนี่ย
โอ้รับไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยมันนะเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้
ถือว่ามันนะเนี่ย
รับไม่ได้ว่ะ
ลูกซองมึงลูกซองมึง
รูปสวยอะรับไม่ได้ว่ะ
โอ้ยเชี่ยแขนขาดเอ้ยสุดยอดแม่งได้ลมพิพายเกมนี้
ได้ลง
แม่งเอ้ย แล้วเมื่อกี้กูฆ่าได้ไม่ได้สักตัวเฮียแต่ frame rate มันสูงนะ ถ้าไม่ถ่ายก็ประมาณ60ถ้าถ่ายก็
เหลือ20
60อ่ะถ้าถ่าย60 อ่ะไม่ถ่าย100
ใช่
200อ่ะ ไม่ถ่ายก็200กว่า แม่งอย่างได้อ่ะเอ้ยเฮีย
คอม คอมแรงงั้น
โอ้ยทะลุหน้าอก โอ้โหหน้าอกเป็นรูอ่ะโอ้โหเห็นกระเพาะ
ผมแรงก็อย่างเงี้ยโชว์ไหม
โอ้โหไอสัตว์เกมเลือด ลาบ ข้าวเหนียววะเนี่ย หาย
พี่นะ ได้ปะ
ว่า ได้ยิน
ขอโปรแกรมแต่งคลิปหน่อย
โอ้ยเหี้ยแขนเหลือแต่กระดูกชิบหายแม่งอย่างได้อ่ะ
โปรแกรมแต่งคลิปหน่อย
ไอสัตว์กูไอดี Steam กูร้อนกว่าเกม PS 200-350 ชิ้น
นี่โปรแกรมแต่งคลิปอ่ะ มีแต่โปรแกรมตัดต่อ
กราฟ 80 ไฟเหี้ย
พี่ไอ้
เฮ้ยโห โอ้ยไอ้นี่แม่งโดนไหม้จนเกรียมอ่ะโอ้โหดำเหมือไอ้เชี่ยโอ้โหยิงกูเรามันยิงกูมันยิงกูมันยิงกูโอ้มันยิงกูแกโอ้โหเลือดกระดูกโอ้โห จังไรเลือดเลือดโอเค
แกรมตัดต่อพี่ไม่มีอะครับพี่มีแต่พี่มีแต่พี่ไม่มีไอ้นั่นอะ มีแต่แขกอะ ตัวติดตัวแอดตัวนั้นไม่มีอะต้องให้พี่ไอ้อะพี่ไอ้มีอยู่
พี่ไอ้
อะไร
ตัวที่ในการอะ
อะ
ถ้ามีแต่แข่ง
โอ้โหสมองไอ้ชิบหาย เหลือแต่สมองโอ้โห ไม่อย่างได้อะเกมนี้เล่นแล้วแม่งแบบเพลินอะ
เห็นภาพเลย
<laughs> เดี๋ยวมึงได้เห็นแน่นอนอะ ชิบหายอย่างหลอน ไส้แตกขาขาดชิบหาย
เอาแคสเป็นไง โอ้โหเกมที่อะไรวะเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ย
อือหือดอกแรกก็ไส้ทะลักอือหือ
เรตติ้ง
เรตติ้งกระจูดอะกระจูด ชิบหายมึงก็ยิงกูจังเลย
ครับ
เอาระเบิดกูไปแดกเนี่ยลูกนี้โอ้โหดูขาขาดขาขาดขาขาด อู้สมอง โอ้โหหัวหาย
หน้าบอก
โอ้โห
รับไม่ได้
โอ้โหไม่อยากได้อารมณ์อะ โอ้โหไอเนี่ยแม่งโดนช็อต
ระหว่าง render คลิปอย่าให้เสียเวลาโดยใช่เหตุ
โอ้โหแม่งสุดยอดอ่ะ
อ่านหนังสือต่อสักหน่อย
ไอ้อ่านหนังสือ
โอเคเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังด้วย โอเคนะ
ไปอ่านไกลๆไปเฮีย
โอเค หมดนะ
พี่อาร์พี
ครับผม
เล่นกับผมเปล่าผมก็มีผมก็เล่นอยู่
ไอ้ยาพีจี
นโยบายและมาตรฐานความปลอดภัย
อะไรอะมีอะไรเอานี่เหรอ
การรักษา
เออ
โหลดเอาเหรอ
ภายในองค์กรจะมี
นี่ใครยิงกูใครยิงกูยิงกูมึงเจอไฟฟ้ากู
เข้า เข้าไปเลย
ต้องเริ่มต้น
พี่อาร์
ด้วยการ
ยังไม่มีเพื่อนใช่ไหม
ชิบหายหลบหลบโอ้โหใส่ทันลักอ่ะ แบบร่างกายหลุดลุ่ยอ่ะ
มีขี้ไหลไหม
โอ้โหอยากเห็นมากฉากขี้ไหลเนี่ย ขนาดร่างกายยังหลุดลุ่ยอ่ะ
ไว้กับผมดีกว่ามา
เอาระเบิดไปแดก
มีขี้พุ่งด้วย
มีหมดตัวขาดมี
พุ่งวะ มีไหม
ไอ้ชิบหาย จังไรโอ้โหเหี้ยท่อนล่างขาด
ก็เป็นไร ยิงตรงกลางท้องท้องหาย
หลังโอ้โหเป็นรูอ่ะโอ้โหชิบหาย
พี่อาร์พีลองไปเก็บเลือดดิ
ไข่เลย
พอแขนขาดจ้ะ
เก็บแล้วเก็บประจำเลยแม่งจากแบบไส้ขาดอย่างนี้ทะลุตัวอย่างนี้แม่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมชิบหายครบร้อยเลย
ใช้การ เอามาใหม่หมด
โคตรเกมอ่ะชิบหาย
เก็บได้เหรอ
เก็บได้
เก็บได้
จะตายอีกแล้วจะตายอีกแล้วว่าเอือโอ้โหขาขาดแขนขาดได้ไม่ใช่
มีการฮิวเลือดกันด้วยนะ
เก็บชิ้นส่วนได้ด้วย
ใช่
โอ้แม่งโคตรอย่างแบบสุดยอดเลยเกมแม่งได้อ่ะได้อารมณ์มากแล้วหลอนด้วยอ่ะแม่งโคตรอ่ะอย่างมันอ่ะ
ฟรีไหมเกมเนี้ย
ฟรี on Steam
ฟรี ฟรี
อ้าวชิบหายแล้ว
ได้มาตั้งแต่มันเป็นยังมันยังเป็น
จะได้รู้
key อ่ะโอ้โหดูไอเนี่ยโอ้โหไม่น่าเหลือแล้วไม่น่ารอด
เลย
ฮะ
ขอขี้
แป๊บนึงนะ
หน่อย
ผมเผลอว่ามันไปอ่ะ
เอ้ยกู
แต่ว่าเลย
โหดกูโหดกูได้ปืนเข้ามาใช้ยิงกูทำไมครับ
ได้เลยว่าคุณซื้อ
เฮ้ยอาวุธมึงเฮ้ยอาวุธมึงโอ้โหอาวุธมันแรงกว่าเฮ้ย ของมันแรงกว่าแต่ของกูเทพกว่าอุ้ยดูร่างกายแม่งไหมอ่ะเกียมอ่ะโอ้ยเฮียโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิงโดนยิงโอ้ยอุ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 ้ย จังไรมึงทำกูเหรอฮะ มึงทำกูอ่ะมึงอุ้ยเหี้ยยิงโดนขาตัวเองขาขาดชิบหาย โอ้ยปิงมันอย่างเยอะปิงมันไม่เยอะมากเท่าไหร่ แม่งอย่างมันอ่ะโอ้โหสุดยอดมากแบบได้อารมณ์อ่ะ
พี่ RPG พี่ RPG ปืนอะไรเนี่ย
ครับผม อะไรนะครับ
พี่ปืนอะไร
อีเล่นปืนอะไรวะ100 นัดไฟฟ้า อุ้ยตัวขาดครึ่ง
อ๋อ เฮ้ยเหมือนผมเลยผมเล่นไอ้ปืน
อุ้ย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 ปืนนี่มันแรงนะ
ที่มันยิงวัว
ใช่100 นัด
ใช่เหรอ ไม่ใช่
อุ้ยเชี่ยโอ้โหสมอง
มันเป็น sniper อะ
100 นัดด้วย
แม่งโคตรได้อ่ะแบบอะไรวะแบบ หัวมีแต่สมองกับลูกกระตายิบหาย
ผมเล่น sniper ไฟฟ้า
สัตว์เฮ้ย
sniper อ่ะเคยเล่นแต่มันไม่ค่อยแรงเลยทุบทิ้งทำใหม่
พูดถึงเลย
ไม่ผมเอาไอ้นั่น ผมเอาแบบว่า sniper วัว
อ๋อแล้วกระสุนเป็นไฟฟ้าปะยิงฝังเข็มอ่ะเออ
ใช่อย่างแรงอ่ะ
แม่งแบบนัดหนึ่งหนีหัวกระฉูด <laughs> ผมมาแล้ว
ยิงโดนพื้นเข้าตัว
แรง มาก
โอ้
เดี๋ยวผมบอกนะบอกผม
แต่ไฟฟ้ามันยิงแล้วมันไม่ค่อยออกลายเนาะมันไม่เหมือนอะไรวะพวกไฟพวกกระสุนระเบิดอะไรอย่างงี้กระสุนระเบิดแม่งออกลายแม่งบางนัดแม่งไส้แตกไส้ทะลักมั่งไอ้ชิบหาย
ต้องเอา ไฟฟ้าอะไฟฟ้าออก
อะไรมึงอยากเจอกูวะโอ้โหไอ้นี่แม่งโอ้โหดูดูดูโอ้โหซูมซูมโอ้โห <laughs>
ไม่รู้เนี่ยว่าพี่เอาเกมนี้พี่ยังไม่เอาก็ เอาไปแล้วผม
เมื่อกี้นี่ เล่นเกมมันเถื่อนเยอะ
โอ้ โหไม่เถื่อนไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้ครับ
ไม่เตือน
ใช่ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้เราอะโหดอยู่แล้วโหดมาตั้งแต่กาจับไอ้ชิบหายตกโอ้โหใส่ทะลัก สัตว์เอ้ย
มันเล่นได้สี่คนอ่ะ ทีมนึงเล่นได้สี่คนอ่ะครบทีมเลย
ใช่
อืม
เป็นเกมที่มันมากถ้าไอเล่นนะโอ้โหไออ้วกตั้งแต่ยังไม่ได้จับแป้น
แตกนะแตก
รับไม่ได้ว่ะ
ยังไม่จริงๆเลย
โลกสวย
ผมพี่ไอ้ก็สวยเกิน
ไอ้เหี้ยมึง ทำควยอะไร กูเดียวพอกูเดียวพอ
เดี๋ยวผมเจอ
จังไรอุ้ยอุ้ยแตกเป็นไฟฟ้าชิบหายแตกเป็นไฟฟ้าไอ้สัตว์อุ้ย
ตัว
ขาคนเดินได้อ่ะขาคนเดินได้ชิบหาย แม่ง
นี่นะตัวขาด
ยังไงก็สู้ไอ้
ตัวขาด
หายนะ
เคาน์เตอร์นั้นไม่ได้อะ
อะไรเขาเจออะไร
เคาน์เตอร์แปลงเป็น เสาไฟฟ้า
โอ้
อะไรวะเก้าอี้เสาไฟ
เขาเรียกว่าเกมอะไร
แอบซ่อนแอบ
เกมรู้ปะ
ซ่อนแอบ
นี่ดิตรงมือเนี่ย
พี่เอาไปเจียว
ละด
อะไรไอสัตว์อะไรอย่าซ่าอย่าซ่ากับ
รอปฮัน
มี
พี่
ดรอป
พี่
ดรอปฮัน
พี่เกิดมาลุยน้อง พี่เกิดมาลุยน้อง
เหมือน
พี่เกิดมาลุยน้องทุบทีหน้าสะบัดอ่ะ
เกม
ที่ใช้
ไม่มันเป็นอะไรวะ
เกมอะไร ของ Steam มาเกมอะไร
อู้ อะไรอ่ะ
เกมอะไรเดี๋ยวทำชื่อ
นี่มึงตูดสะบัดไอ้สัตว์ตูดสะบัด
แกรีบเลยน่ะ
ตูดสะบัดโอ้ยเหี้ยขาโอ้โหเหลือแต่ไส้ชิบหาย
เนี่ย
โคตรได้ลมอ่ะ
แกรี่มอสอะที่มัน ที่โมเล่นน่ะ
ใช่อ๋อแกลิมอตแกลิมอต
โหมดดรอป
หมดดอกไส้ดอกพุงอะ ไปไหนอะไรชิบหายไปไหนอ่ะ
ซ่อนแอบเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นอะไรได้นะ
ใช
อ๋อประมั่ณ เฮ้ยชนะ
อยากรู้อ่ะ
หมดประมัน
มีบอกเขาคิด รู้จักพี่โมไหม
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีคนรู้หรอก
พี่โมไหม
เออ
พี่โม
มึงพูดให้ดังๆได้ไหม
รู้จักพี่โมไหมครับ
รู้ครับ
โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้ KRPG ไม่รู้
ไม่ ไม่รู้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 
ชัดไหม
กูไม่รู้แล้วทีนี้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
รู้จัก